5 ประเด็นร้อนหลังเกมนะครับที่เชลซีนั้นโอ้โห เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Nottingham Forest และทำได้แค่เสมอนะครับเกมนี้มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ คลิปวันนี้ผมจะมาเก็บตกให้นะครับไม่รู้นะว่าทุกคนจะคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่ อันนี้คือความคิดเห็นของผมที่ดูแล้วผมรู้สึกแบบนี้จริงๆแล้วผมอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนรับฟังจริงๆนะครับก็จะมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับ ประเด็นที่1เลยนะครับก็คือมาดูเอเก้ ถึงแม้ว่า เกมนี้จะยิงได้อ่ะโอเคเกมนี้ถ้าเราไม่ได้มาดูเอเก้พี่แกนั้นยิงเข้าลูกนี้เนี่ยเราก็อาจจะแพ้ก็ได้แต่โดยรวมนะครับโอกาสเนี่ย ของมาดูเอเก้นะเยอะมากๆแต่จังหวะสุดท้ายนะครับผมมองนะว่าเจ้าตัวนั้นห่วงบอลไปนิด พอจะตัดสินใจเนี่ยจะไปยิงก็ยิงติดตะกุกตะกักมากๆนะครับอันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยตอนที่เราจบด้วยผลเสมอ กับ Nottingham Forest นะครับมาดูเอเก้นะครับคือ คนที่ได้บอลแล้วก็ได้โอกาสยิงมากที่สุดนะครับสถิตินะครับออกมานะครับว่า ยิงไปเนี่ยหลายครั้งมากๆนะครับโดยมาดูเอเก้นะครับในเกมนี้นะครับก็ ทำสถิตินะครับลงเล่นไป89นาทีนะครับทำ1ประตูสัมผัสบอล58ครั้ง จ่าย key pass 3ครั้งยิงตรงกรอบ2ครั้งยิงหลุดกรอบ4ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ3/5ครั้งดวลบนพื้นชนะ7/13ครั้งดวลกลางอากาศชนะ1/1ครั้งตัดบอล1ครั้งเข้าสกัด3ครั้งนะครับนี่แหละที่ผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสก็คือ ยิงหลุดกรอบไปถึง4ครั้งและครึ่งแรกเนี่ยเจ้าตัวนะครับได้โอกาส การยิงเนี่ย4ถึง5ครั้งเลยนะคือมันเยอะมากๆนะครับแล้วมาดูเอเก้เนี่ยถามว่าได้บอลมากขนาดนั้นไหมได้เยอะมากแล้วพอจังหวะที่เจ้าตัวนั้นหลุดไปเนี่ยถามว่าเลี้ยงผ่านไหมมันก็มีจังหวะที่เลี้ยงผ่านจังหวะที่1ต่อ1เนี่ยซึ่งเชลซีนั้นก็อย่างที่ ทุกคนรู้กันนะครับว่าแผนเนี่ย ก็คือต้องการให้ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยไปดวล1ต่อ1กับกองหลังฝ่ายตรงข้ามให้บ่อยมากที่สุด ซึ่งมาดูเอเก้คือคนนั้นในเกมวันนี้นะครับถามว่ายิงได้โอเคมันก็ดีแหละแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยจังหวะที่มันควรจะ ทำอะไรสักอย่างให้มันได้ความเสียหายให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับความเสียหายมากที่สุดเนี่ยผมมองว่ายังมีน้อยมากกว่านี้ นะครับมาดูเอเก้เนี่ยหลุดไปนะครับจะตัดเข้าซ้ายยิงก็ติด หรือตัดเข้าซ้ายยิงเสาแรกก็หลุดกรอบ หลุดไปสู่เส้นจะเปิด ก็เปิดติดอีก นี่แหละครับผมถึงบอกนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆและถ้าเกมนี้นะ มาดูเอเก้นะครับ ยิงไม่ได้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับแฟนบอลเนี่ยยังไงก็ต้องมีวิพากษ์วิจารณ์ที่อยากจะให้เนโต้นั้นได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงบ้าง นะครับแต่ว่าเกมนี้ยิงได้ก็ถือว่าแล้วไปนะครับก็ ให้ปรับปรุงใหม่ก็ยังให้กำลังใจนะครับสำหรับโนนี่มาดูเอเก้นะครับเพราะว่าจังหวะที่มันควรจะไหลลื่นเนี่ยบางทีนะครับเจ้าตัวนั้นห่วงบอลไปนิดนึง นะครับคือส่วนตัวที่ผมมองนะครับ2เลยก็คือมาเลสกาเนี่ย ผมมองว่าคิดผิดที่เอาแจ็คสันลงตัวจริง เพราะเกมที่เราเจอทีมรับลึกแบบนี้เนี่ยคุณลองสังเกตดิแจ็คสันวันนี้เนี่ยบทบาทน้อยมาก ได้มีโอกาสหลุดเดี่ยวก็เงอะงะจะยิงไม่ยิงนะครับจังหวะที่หลุดไปอ่ะที่ จะยิงแบบคือหน้าประตูแล้วนะมีแค่ผู้รักษาประตูกับเจ้าตัวและก็ฝ่ายตรงข้ามที่จะวิ่งมาสกัดบอลอ่ะ ถามว่าจังหวะนั้นยิงได้ไหมยิงได้นะครับแต่กลับส่งซะงั้นผมมองว่าควรที่จะให้โอกาสเอ็นกุนกูบ้าง ในเกมลักษณะแบบนี้เพราะว่าแจ็คสันนะก็อย่างที่คนรู้นะครับว่าเจ้าตัวนั้น ถนัดกับเกมที่โอ้โหเจอทีมแบบเปิดหน้าแรกเจอทีมที่แบบไม่ได้รับลึกนะครับแบบ counter attack อะไรประมาณนี้แบบเปิดหน้าแรกกับเราล่ะซึ่งมันมีพื้นที่ ให้เจ้าตัวนั้น ออกมารับบอลและก็มีโอกาสที่เจ้าตัวนั้นจะวิ่งแทงทะลุช่องอะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เกมที่มันมีพื้นที่มากๆอ่ะแจ็คสันถนัด นะครับแต่พอมาเจอเกมแบบนี้เนี่ย ถามว่าถ้าไม่มีจังหวะนั้นอ่ะโอ้โหบทบาทกับทีมน้อยมากๆแค่ลงมาล้วงบอลแค่นั้นเอง นะครับสำหรับแจ็คสันนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลย ผมมองว่าควรที่จะให้โอกาสบ้างสำหรับเอ็นกุนกูนะครับเอ็นกูก็ไม่ได้แย่ในเกมที่เจอกับทีมรับลึกผมอยากเห็นเหมือนกัน นะครับนี่คืออยากให้เอนโซ มาเรสกานั้นลองพิจารณาบ้างนะครับสำหรับเรื่องของกองหน้ากับเกมที่เราเจอกับทีมแบบนี้นะครับ3เลยก็คือ ลูกฟรีคิกเนี่ย เราเนี่ยยังพอมีลุ้นนะยังมีแท็กติกยังมีแผน แต่ลูกเตะมุมวันนี้นะครับทุกคนสังเกตนะว่าเราเนี่ยไม่ได้ลุ้นเลย ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับนัดนี้เนี่ยได้ลุ้นจากเตะมุมโคตรเยอะ เตะมุมเนี่ยสถิติออกมานะครับ11รอบ ไม่มีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นเลยถามว่าอะ แท็กติกของเชลซีคืออะไรวันนี้ก็คือกองหลังแนวรุกเนี่ยไปกระจุกกันอยู่ตรงหน้าปากประตูกระจุกกันอยู่เป็นกลุ่มและพอเราจะเตะมุมเนี่ย ก็แยกกระจายไปเห็นปะแต่มันก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรที่จะทำให้ เกมนี้เนี่ยได้ลูกยิงจากลูกแบบนี้ นึกออกปะทั้งลูกโมง ทั้งลูกที่ แผนอะสมมติแผนได้ลูกแบบยิงจ่อๆอะไรประมาณนี้มันไม่มี นะครับมันไม่มีเลยส่วนหนึ่งอะโอเคอาจจะฝ่ายตรงข้ามนั้นรับได้ดีเกมรับเนี่ยทำได้ดีแต่เราก็ต้องโทษตัวเราเองด้วยที่ เราต้องไปติวใหม่อ่ะผมมองว่ามาริสกาหรือโค้ชที่จัดการเรื่องนี้เนี่ย ต้องไปติวกันดีๆและไปแนะสูตรใหม่นะครับเสียดายมากวันนี้เราบุกแล้วเราได้มุมเยอะไงแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับลูกเตะมุมนะครับ แล้วก็4เลยนะครับก็คือการบ้านของมาเรสกา คือ เวลาคุณเจอทีมรับลึกเนี่ยคุณจะเจาะยังไงนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องเอาจริงเอาจังแล้วนะครับต้องแก้ให้ได้2สัปดาห์นี้เนี่ยที่หยุดไปกับทีมชาติเนี่ย ต้องหาทางแก้นะครับไม่รู้แหละว่าจะเป็นเรื่องไหน จะเป็นแท็กติกอะไรจะเป็นแผนแบบไหน จะเป็นหลังสามไหม หรือจะเป็นการเข้าทำแบบไหนคุณต้องไปศึกษาและถ้าสมมตินะอันนี้คืออาจจะเพ้อฝันไปนิดนึงถ้า เราได้ไปติด top four ในฤดูกาลนี้และเราได้ไป เล่นยูฟ่าเราไปเล่นบอลยุโรปเราไปเล่นบอลแบบถ้วยใหญ่เนี่ย และถ้าเราเจอทีมรับลึกแบบนี้เนี่ย คุณจะเอาอะไรไปสู้เขานะครับถ้าแผนคุณยังเหมือนเดิมและคุณยังใช้วิธีสไตล์การเข้าทำแบบเดิมๆ ผมมองว่ามุกเนี่ยมันน้อยไปนิดนึงนะครับอันนี้คือเราต้องคิดพิจารณาและไต่ตองให้ดีสำหรับมาเรสกานะครับทั้งเรื่องของการใช้ปีกดวล1ต่อ1เนี่ยเกมแบบนี้ ควรที่จะมีตัว support ไหมหรืออะไรยังไงแดนกลางควรจะทำเกมแบบไหน อันนี้คือเราไม่รู้ผมไม่ใช่โค้ชนะครับผมเป็นแค่แฟนบอลที่ผมเห็นว่า ทุกๆครั้งอ่ะ ที่เวลาเจอทีมประมาณนี้แหละ เราจะเสียทรงตลอดอ่ะถามว่าครองบอลได้ไหมก็จริงโอกาสครองบอลมากมายเลยทีเดียว ครองเกมได้ไหมก็ครองเกมได้ก็จริง แต่พอครองเกมได้ไปถึงเกือบแบบหน้ากรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามได้ เราก็เจาะไม่ได้เราจ่ายบอลเป็นตัวยูนึกออกปะมุกมันน้อยไปนิดนึง อันนี้คืออยากให้ทางด้านของเอนโซมาเรสกานั้นแก้โดยด่วนนะครับรีบไปติวทีมโดยด่วน นะ ต้องศึกษามากกว่านี้นะครับแต่ถามว่าเจอทีมแบบเปิดหน้าแรกเนี่ยมันโอเคยังผมมองว่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับต้องไปแก้นะต้องไปแก้ สุดท้ายเลยก็คือวันนี้เนี่ย คู่กลางของเราฟอร์มตกนะครับเอนโซวันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าจ่ายบอลเสียเยอะเวลาที่เจ้าตัวได้บอลเนี่ยเวลาจะจ่ายมันมีความผิดพลาดหลายจังหวะอยู่เหมือนกันที่ จ่ายบอลพลาดปุ๊บโอ้โหฝ่ายตรงข้ามฉก ได้เนี่ยโอ้โหโคววิวอะไรเนี่ยลำบากเหมือนกันนะเพราะการจ่ายบอลของเอนโซที่ดูเหมือนว่าจะขาดขาดเกินเกินจ่ายบอลเสียนะครับก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลไหนนะครับอาจจะเป็นที่ โดน press หรือเปล่าแต่มันก็เจอทีม press มาแล้วนะ ผมไม่รู้นะว่าเหตุผลนี้เอนโซจะแก้ยังไงนะครับฟอร์มตกด้วยนะครับครองเกมก็ไม่ใช่ว่าครองเกมดีเสียบอลหลายครั้งอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันเจอไอ้นั่นอ่ะกัปตันทีมของ Nottingham Forest อ่ะตัวใหญ่ๆเนี่ยอัดอยู่หลายครั้งเหมือนกันน่วมเลยทีเดียวนะครับสำหรับเอนโซวันนี้แล้วก็ไกเซโดก็เสียบอลง่าย นะครับปกติเนี่ยไกเซโดนะครับพอเวลาบอลอยู่กับเจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวนั้นจะครองบอลได้ดียากนะที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นจะมาแย่งบอลกับตีนของเจ้าตัวได้ แต่เกมนี้ ไกเซโดเนี่ยโดนฝ่ายตรงข้ามแซะโดนฝ่ายตรงข้ามตัดบอลและฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่ได้เสียฟาวล์เนี่ยนะไม่ได้ทำฟาวล์เนี่ยนะ ฉกบอลไปจากตีนได้เลยอะ ไกเซโดวันนี้ก็ tempo ช้าไปนิดนึงในแดนกลางนะครับสู้กับ แดนกลางของ Nottingham Forest เนี่ยยาก นะครับสู้แทบจะไม่ได้เลยนะครับสำหรับไกเซโดแล้วก็ลูกที่ออกบอลยาวจ่ายบอล triangular pass หรือเปลี่ยนข้ามฟากโดยแบบต้องการบอลที่ สวนกลับเนี่ยไกเซโดแทบจะไม่มีเลยวันนี้นะครับช้าไปนิดนึงนะสำหรับเรื่องของพวกนี้นะครับต้องไปปรับแก้นะครับสำหรับแดนกลาง2คนนะครับส่วนโคพาเมอร์ ถือว่าเล่นได้ดีนะครับโคพาเมอร์เนี่ยมีจ่าย triangular pass หลายๆครั้งสวยๆงามๆแต่ว่าเพื่อนทำไม่ได้แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็คนที่เป็น MVP สำหรับวันนี้ก็คือโรเบิร์ตซันเชสนะครับเซฟได้ดี ครึ่งแรกเนี่ยถ้าไม่ได้เจ้าตัวนั้นโอ้โหก็อาจจะโดนนำครึ่ง2ท้ายเกมเนี่ยถ้าไม่ได้เจ้าตัวเซฟ ลูกแบบยากมากๆเลยนะฝ่ายตรงข้ามแบบยิงแรงมากๆนะครับก็อาจจะแพ้ก็ได้ถ้าไม่ได้โรเบิร์ตซันเชสนะครับนี่คือ5ประเด็นร้อนแล้วกันนะครับในความคิดผมนะครับก็ไม่รู้ทุกคนจะชอบหรือเปล่านะครับขอลาไปก่อน เพียงเท่านี้ครับทุกคนครับ บ๊ายบาย